ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเตรียมชีวิตของเจ้าให้พร้อมกับการผจญภัยในวันนี้ จงเดินไปตามเส้นทางชีวิตอย่างกล้าหาญโดยพึ่งพาเราผู้ร่วมเดินทาง ซึ่งคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เจ้ามีเหตุผลทุกประการที่จะมีความมั่นใจ เพราะเราอยู่กับเจ้าเสมอไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเจ้า ทั้งในภายภาคหน้า และตลอดไปจนนิจนิรันดร์ จงอย่าได้ยอมแพ้ต่อความกลัว หรือความกังวลซึ่งเป็นเหมือนโจรที่คอยลักขโมยไม่ให้เจ้าใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ จงวางใจในเรามากพอที่เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ แทนที่จะคาดเดาว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป จงจับตามองที่เราผู้เบิกทางสู่ความเชื่อ และทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ แล้วความยากลำบากต่างๆ บนหนทางข้างหน้าก็จะมลายหายไปก่อนที่เจ้าจะเดินไปถึงเสียอีก ลูกเอ๋ย เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกกลัว จงจำไว้ว่าเราฉวยมือขวาของเจ้าไว้ และไม่มีสิ่งใดที่จะพรากจากไปจากเราได้เลย นี่ก็คือถ้อยคำวันต่อวันนะครับ แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 2 นะครับ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า หมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงนำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขนเพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เจ้ารำพึงในใจของเจ้าว่า ข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์ เหนือดวงดาวทั้งหลายของเจ้า ข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าณที่สูงนั้น ข้าจะนั่งบนขุนเขาชุมนุมสถานณที่อุดรไกล นี่ก็เป็นถ้อยคำวันต่อวันนะครับ พระองค์ให้เราที่จะไว้วางใจ แล้วก็เตรียมชีวิตของเราให้พร้อมกับการเผชิญในทุกๆวัน แล้วยิ่งกว่านั้นก็คืออย่าให้เราดำเนินชีวิตเป็นเพียงคาดเดานะครับ เราดำเนินชีวิตไปด้วยความเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแท้จริงว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราดังไร ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ